สวัสดีค่ะ
มีพระประสาท
อ๋อ มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากบางใหญ่นะครับ
ไม่ไกลกันมากพี่ตั้งใจมาหาพี่เลย
ใช่ครับ
อ๋อดูซิว่ามีอะไรบ้าง พญาเต่าเรือน อันนี้เปิดเท่าไหร่เอ่ยชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย ดูแล้วสวย
พี่ตีให้ผมได้เท่าไหร่ครับพี่ลองดูเลยครับผมก็ไม่รู้ราคา
มีตะกรุดด้วยนะหลวงพ่อสุข เดี๋ยวหาดูก่อนนะคะว่ามีหลวงพ่อกวยบ้างหรือเปล่า หนึ่งองค์นะ ที่เป็นสายของเรา แล้วก็มีเลี่ยมทองมี3องค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีอยู่แค่นั้นพี่นอกนั้นผมแกะขายหมดแล้ว
แกะขายหมดแล้ว มีหลายหลวงพ่ออยู่นะมีนางกวักด้วย
เออใช่
แต่ส่วนใหญ่เป็นภาพสวยๆทั้งนั้นเลย
หมดนี่ถ้าทั้งหมดนี้เท่าไหร่เอ่ย หรือว่าแต่ละองค์เท่าไหร่
แต่
100,000ทั้งหมดนี้ใช่ไหม งั้นพี่ขอเลือกเช่าเป็นบางองค์ดีกว่า
พี่ลองตีราคาดู
ได้เพราะว่าทั้งหมดเนี่ย100,000ก็มันเป็นสายอื่นด้วยก็อาจจะรับได้เป็นบางองค์นะคะอย่างมีทองเนี่ยพี่นุ่นก็รับได้ แต่ถ้าหลวงพ่อกวยเนี่ยรับเลย ถ้าอย่างนี้รับนะคะท่านใดมีแบบนี้นำพระมาให้เราดูได้จ้ะเดี๋ยวพี่ขอส่องก่อนนะว่าเก๊แท้ยังไง
ลองดูได้เลยครับ
โอเค เดี๋ยวนี้แท้นะคะเดี๋ยวหลวงพ่อกวยแท้ และมีเหรียญเงินนะคะนุ่มก็ส่องแล้วค่ะเป็น พระแท้ทองแท้ พระของน้องดีหมดเลยนะคะ สามองค์นี้เช่าได้ค่ะเป็นพระที่มีทองด้วยแล้วก็เป็นหลวงพ่อกวยด้วยส่วนองค์อื่นจะเป็นนอกสายสามองค์นี้พี่นุ่นขอสัก 80,000ได้ไหมเอ่ย
ได้
ได้ <laughs> ที่มาเนี่ยใจดีกันทุกคนเลยนะคะพอมีมุมแบ่งปันกันเนาะ
ได้
ได้โอเคงั้นขอบคุณมากๆเลยปิดสามเหรียญนี้นะคะ 80,000 บาทท่านใดมีพระเครื่องแบบนี้ก็นำมา ให้ทางร้านเราประเมินราคาได้ค่ะราคาที่พอใจทั้งสองฝ่ายนะคะ พอใจทั้งสองฝ่ายรับเงินได้เลยค่ะ